ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกับทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอย ในช่องจูจุ๊บหกสามเก้าห้าแนวทางเลขเด็ด กันอีกครั้งนะคะ ก่อนที่จะมาดูแนวทางหวยฮานอยของวันนี้กันนะคะ แอดขอ ย้อนไปของเมื่อวานว่าผลหวยฮานอยออกอะไรกันบ้างนะคะ เรามาเริ่มต้นที่ฮานอยแรกกันก่อนนะคะ ฮานอยพิเศษ เมื่อวานฮานอยพิเศษเนี่ยออกบน ศูนย์เจ็ดเจ็ด ล่างออก หนึ่งสอง แนวทางที่แอดให้ให้ไว้เมื่อวานนี้ วิ่งรูด หก กับ แปด ฮานอยพิเศษนี้หลุดนะคะ ไม่เข้า อ่ะ อันนี้ไม่เข้านะ อ่ะ เรามาดูฮานอยปกติกันค่ะ บนออก สามสี่เก้า ล่างออก ศูนย์ศูนย์ ก็ไม่เข้าอีก อ่ะ อ่ะ อีกฮานอยหนึ่งนะคะ ฮานอย วี ไอ พี ฮานอย วี ไอ พี นี่บนออก เจ็ดสามหก ล่างออก หนึ่งแปด เด่นหกรองแปด วิ่งรูด โอเค บนเข้านะคะ ออกตัวกลับ สามหก ใช่ไหมคะ ตัวเด่นคือ หกสาม ฮานอยและฮานอย เอ่อ ฮานอยที่สาม ฮานอย วี ไอ พี เข้า เข้าบน อันนี้นะคะ เข้า ส่วนล่างออก หนึ่งแปด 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 ไม่ ไม่มีเลขเจาะ แต่เราก็เข้า เข้าตัววิ่ง อ่ะ เมื่อกี้ลืมวง อันนี้เข้าวิ่ง วิ่งหก ฮานอยที่สามเนี่ย จะเข้าทั้งตัวเด่นตัวรองเลยตัววิ่งนะคะ หกกับแปด ล่างออก หนึ่งแปด แต่เลขเจาะไม่มี แต่ถ้าใครได้เล่นรูดก็ถือว่าเข้านะคะ ถือว่าถูกนะ เออ ก็ถือว่าได้เงินด้วย แต่เลขเจาะไม่มีนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ สรุปแล้วว่าวันนี้ เข้าวิ่งรูด หกกับแปด มาหน่อย วี ไอ พี หน่อยเดียวนะคะ มาเลขเจาะ สามหก ตัวเด่นออก เอ่อ ตัวเด่น หกสาม มา สามหก ออกตัวกลับนะคะ ส่วนมาบนนะคะ ส่วนล่างเนี่ย หนึ่งแปด มาวิ่งรูด ก็ยินดีกับ ทุกคนที่ถูกหวยฮานอย วี ไอ พี กันด้วยนะคะ บางคนอาจจะเล่นแค่บางนอยเท่านั้นก็ไม่เป็นไรนะคะ ผิดถูกก็อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่า แนวทางนี้แอดก็ ให้เป็น แนวทางในการเล่นหวยฮานอยเท่านั้น สามารถเล่นได้ทั้งสามฮานอยเลยค่ะ แล้วแต่ว่าใครจะชอบเล่นฮานอยไหน หรือจะเล่นทั้งสามฮานอยเลยก็ได้นะคะ แต่วันนี้มันมาฮานอยเดียว ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ตามถึงนอยฮานอย วี ไอ พี ด้วยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ค่ะ เรามาดูแนวทางหวยฮานอยของวันที่สี่กุมภาพันธ์กันบ้างนะคะ โอเคค่ะ ฮานอย แนวทางฮานอยวันที่สี่นะคะ แอดเน้น วิ่งรูดเด่นหนึ่งรองสอง ตัวเด่นนะคะ ได้แก่หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหก และหนึ่งแปด ตัวรอง สองสาม สองสี่ สองหก และสองแปด ส่วนตัวกันนะคะ หนึ่งสาม หนึ่งห้า สองห้า และสองเก้านะคะ ฮานอย แนวทางนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยนะคะ ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี นะคะ สามารถเล่นได้ทั้งสามฮานอยนะคะ ใครชอบวิ่งรูด ก็จะมีตัววิ่งหนึ่งกับสองนะคะ ใครชอบเล่นเจาะก็ตามนี้เลย จะเล่นทั้งทั้งหมดเลยก็ได้ หรือจะเลือกเล่น เฉพาะตัวเด่นตัวรองหรือตัวกัน แต่ถ้าชัวร์ ให้ชัวร์ๆนะคะ วิ่งรูดเนี่ยค่ะ ชัวร์ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่า เขาจะออกเลขอะไรด้วยนะคะ เพราะว่าแอดไม่ได้รับประกันว่ามันจะมา ทุกมันจะเข้าดีทุกวันหรือจะเข้าทุกฮานอย อันนี้ไม่ได้รับประกันนะคะ เพราะว่า แนวทางหวยฮานอยเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่การใช้สูตรในการคำนวณโดยโดยเฉพาะ เป็นสูตรของแอดโดยเฉพาะ แอดเห็นว่าสูตรนี้มันค่อนข้าง เข้าดี ก็เลยเอามา คำนวณแล้วก็มาวางเป็นแนวทางให้ทุกคนได้เล่นกันนะคะ ยังไงก็ ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ถ้าชอบ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ พูดเยอะบางทีก็ลิ้นพันกันเนาะ เอ่อ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ เลขมีเข้ามีหลุด ผิดถูกก็ต้องขออภัยกันด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเกิดหลุดขึ้นมาก็อย่าดราม่ากันนะคะ มันก็ต้องมีบ้างเนาะ เพราะเราก็ไม่สามารถจะรู้ล่วงหน้าว่ามันออกอะไร ขอให้ทุกคนโชคดีกันนะคะ เย็นนี้ขอให้ทุกคนรับทรัพย์รับตังค์เฮงเฮงรวยรวยปังปังกันทั่วหน้านะคะ ขอบพระคุณมากนะคะที่เข้ามารับชม ในช่องหวยฮานอยของแอดในวันนี้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เจอคลิปหน้าในวันพรุ่งนี้กันต่ออีกนะคะ